สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาอัปเดตนะคะรถที่เข้าใหม่นะคะโซนโรงสามนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้มีรถตู้สายอ่ะขอโทษค่ะ มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ สายของ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี ได้เป็นสีขาวคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะ เจ็ด ที่นั่งของตัว Fortuner นะคะ คันนี้เข้ามาแล้ว ได้เป็นสีขาวและบอกเลยว่าปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โล กับราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากได้คันนี้นะคะ สามารถที่จะกดติดตามนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ อัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นได้ดูก่อนใครเลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ Daytime Running มาให้เรียบร้อยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นดีไซน์นะคะ เป็นแบบว่าเป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัดด้วยกระจังด้านหน้าสีดำนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ สอง จุดครบๆเลยนะ ส่วนในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ จะมีที่ครอบนะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ ตัดด้วยตัวรังผึ้งสีดำนะ ล้อแม็กสวยๆเฉพาะรุ่นเลยนะคะ ได้เป็นแม็กปัดเงาสีดำนะคะ เป็นลายก้านหกก้านใบพัดแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ของตัว ที อาร์ ดี นะ ใครสนใจนะคะ คอมเมนต์หรือติดต่อตามเบอร์ที่มิณให้ได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก กระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะ ที่จับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกัน ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ใครหาอยู่นะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าจอดไม่นานและราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้เป็นตัว เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ลูกค้าหน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบๆเช่นเดียวกันนะคะ ไฟด้านบนนะคะ ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านหลังมีไฟมาให้พร้อมใช้ครบๆเลยนะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมแท้แน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาย่อมเยามากนะคะ หายจากป้ายแดงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ คันนี้นะ ออปชั่นระบบความปลอดภัยมีมาให้ค่อนข้างเต็มเลย มีที่ป้องกันนะคะ ล็อกเด็กนะคะ หรือว่าป้องกันที่ไม่ให้เปิดประตูรถจากด้านในนะคะ ลูกค้าตัวนี้ได้มาโลโก้ของตัว ที อาร์ ดี นะคะ มาให้ขอบประตูนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยอ่าแผ่นยางด้านบนนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะคะ ไม่มีรอยบุบหรือรอยอ่าแต้มสีนะคะ มาแต่อย่างใดเลย คันนี้นะคะ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บอ่า ปรับสภาพนะคะ ให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครสนใจอยากเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าหรืออยากที่จะดูนะคะ รายละเอียดของตัวรถนะคะ เพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอ สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก นะคะ หรือว่าลูกค้าจะทักบ้านเขียวนะคะ ได้ที่เบอร์ตัวนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนนะคะได้เป็นหลังคาแบบสีขาวเข้ากับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับ ที่วางสัมภาระด้านบนนะคะ ด้านท้ายของตัวรถบอกเลยว่าเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมีมาให้ครบเซตนะคะ หรือว่า โครงสร้างนะคะของตัวรถนะคะ มียางอะไหล่มาให้ครบๆเลย ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ลูกค้า สองจุดแปด ตัว ที อาร์ ดี นะคะ นี่ที่เปิดประตูด้านท้ายนะคะ เป็นแบบ นี่นะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ มาให้ครบเซตเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ คันนี้จอดไม่นานแน่นอนนะคะ ลูกค้านี่ด้านท้ายนะคะ โครงสร้างบอดี้ของตัวหลังนะคะ ใช้งานสภาพเดิมแท้นะคะ ใครสนใจเดี๋ยวปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านท้ายพรมกระดุมนะคะ มีมาให้นะคะ นี่เจ้าของเดิมใส่มาให้เลยนะคะ ที่เขาเรียกนะแบบว่าเวลาพับนะคะของ เบาะ Fortuner นะคะ จะพับขึ้นซ้ายแล้วก็ขวา ตัวนี้นะคะจะเป็นที่กักเก็บหรือว่าเก็บ ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ลูกค้า นี่โครงสร้างนะคะบอดี้ของตัวรถนะคะ ครบเซ็ตครบถ้วนนะ ใครอยากได้รถ Fortuner สายครอบครัวนะคะ สองจุดแปด นะคะ ที อาร์ ดี นะคะ ทักเข้ามาได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าบอกก่อนว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ รอปรับสภาพให้ลูกค้าที่อยากได้นะคะ เอาไว้ใช้งานนี่กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมด้วยกันนะคะลำโพงนะคะ โลโก้ของอ่า ชุดอุปกรณ์นะคะ จะเป็น ที อาร์ ดี ทั้งหมดเลยนี่ที่เปิดประตูรถนะคะ เป็นแบบ keyless นะคะ เฉพาะรุ่นด้วยนะคะ เป็นโลโก้ของตัว ที อาร์ ดี เลขไมล์นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โลนะคะ ลูกค้า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน โล สภาพสวยแน่นอนเลยคันนี้ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือ จะเดินทางเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินอัปเดตรถที่เข้าใหม่นะคะ เพียงเท่านี้เดี๋ยวฝากลูกค้ากดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกช่องทางของอ่าที่เรามารีวิวอัปเดตรถให้ลูกค้าดู และบอกก่อนว่านะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเราจดทะเบียนรับเปลี่ยนให้นะคะ ใครสนใจนะคะทักคอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือว่าทิ้งเบอร์ช่องทางการติดต่อไว้ให้มินได้เลยนะคะ เดี๋ยวติดต่อกลับหรือสะดวกจะแอดไลน์นะคะ หรือว่าแอดบ้านเขียวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก คันนี้สวยงามปรับสภาพแล้วลูกค้าบอกเลยว่าใครที่เป็นสายของครอบครัวสายออฟโรดนะคะ ไม่ควรพลาดสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ